สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะมีบอลนิการากัวแข่งกัน 2 คู่นะฮะเป็นรอบเพลย์ออฟฮะแข่งกันเช้าวันพรุ่งนี้ฮะคู่แรกที่ได้มาหยิบมาพูดถึงครับแข่งกัน 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะดีเลียนเก้น FC ครับพบกับยูเวนตุสมานากัวนะฮะ ภาพรวมๆดีเลียนเก้น FC ครับ เป็นอันดับ 3 นะฮะในซีซั่นปกติเหนือกว่ายูเวนตุสมานากัวอันดับ 6 ชัดเจนเลยฮะ ชนะ 1 ประตูนี่ถือว่าเจ้ากันไปต้องชนะ 2 ประตูขึ้นไป คือรอบนี้เขาจะเอาที่ 3 เจอที่ 6 แล้วก็ที่ 4 เจอที่ 5 นะฮะ แล้วผู้ชนะคือเล่นนัดเดียวรู้เรื่องเลยนะ ผู้ชนะก็จะไปเจอกับที่ 1 กับที่ 2 กันไป ซึ่งที่ 1 ของซีซั่นปกตินี่ก็คือมานากัว แล้วที่ 2 คือเอสเตลี่นั่นเองนะฮะ ซึ่งคู่นี้ครับดีเลนเก้นเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับ ฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาลนะฮะ4นัดหลังนี่ชนะ 2 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยครับ ขณะที่ยูเวนตุสมานากัวนะฮะ2นัดสุดท้ายนี่ได้แค่แต้มเดียวครับ และคู่นี้เกมรุกพอๆกันนะฮะแต่เกมรับต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ เกมรับของดีเลนเก้นเจ้าบ้านนะฮะ เสียแค่ 11 ประตูจาก 18 เกมครับเหนียวแน่นมากฮะเป็นเบอร์ 1 ของนิการากัวเลยครับหนึบมากนะขณะที่ยูเวนตุส มานากัวโดนมา 23 ประตูนี่นะฮะคือกุญแจสำคัญที่น้าแมวมองว่า ดีเลนเก้น FC จะเข้าวินครับ ก็คู่นี้แนะนำไปที่เจ้าบ้านดีเลนเก้น FC นะฮะและน่าจะมี 1 หรือ 2 ประตูแน่ๆครับผม